คืออันดับแรกนะครับผม อยากจะบอกเลยว่าต้องไม่โอน คือกรณีที่ติดต่อกับส่วนราชการนะครับมันจะไม่มีเรื่องของการโอนเงินเข้าไปให้โรงพักหรือโอนเงินเข้าไป ให้ตำรวจตรวจสอบอะไรเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเรื่องจริงคือมันไม่มีอยู่แล้วขอให้รู้เลยว่าท่านต้องไม่โอนหรือถ้าท่านจะโอนอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องท่านต้องดูปลายทางว่าท่านโอนให้ใคร
อืม
ถ้าโอนให้ส่วนราชการก็ต้องเป็นชื่อส่วนราชการนะครับสมมติต้องมีการโอนจริงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าส่วนราชการไม่ทำแบบนี้แน่นอนในการทำคดีเนี่ยส่วนราชการในการทำคดีแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นสรรพากรไม่ว่าจะเป็นหน่วยใดก็แล้วแต่ปปงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาจะดำเนินการดำเนินคดีกับท่านเขาไม่โทรศัพท์หรอกครับเขาจะส่งหมายเรียกไปยังท่านเพื่อให้ท่านไปพบแล้วก็ไปแสดงตัวนะครับตามหมายเรียกที่ส่งมาอันนั้นเขาจะมีต้นคดีมาก่อนไม่ใช่ว่าโทรมาคุยคุยเสร็จแล้วก็บอกว่าจะเคลียร์คดีทางอากาศแล้วก็โอนเงินเนี่ยมันไม่มีแน่นอนถ้าท่านไม่โอนท่านก็จะไม่เสียเงินครับ
อื ม ค่ะ อืม โอเค แล้วถ้าเราหลงเชื่อแล้วโอนไปแล้วจะทำยังไงดีคะ
ติดต่อแจ้งความหนึ่งก็คือไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้บ้านท่านก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าท่านโดนเดือดร้อนแบบนี้แจ้งความอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีการประสานงานกันเองว่า จะดำเนินการ ว่าทางสืบสวนจะเป็นอย่างไรก็จะมีการประสานงานกันซึ่งตรงนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยใช้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นแกนโดยมีท่านพลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์ในการที่จะ นั่งบัญชาการแล้วก็ประสานงานให้แต่ละหน่วยเนี่ยมีการประสานในเรื่องของข้อมูลกันก่อนให้เราได้ข้อมูลมาเป็นส่วนกลางแล้วก็เอามาใช้ในการสืบสวนรวมถึงประกอบของการสอบสวนในอนาคตครับ
อืม ค่ะ อ่า ชัดเจนนะคะ ฟังแบบนี้แล้วก็อย่าได้ตกเป็นเหยื่อนะคะ